สวัสดีวันศุกร์ค่ะ มื้อนี้ลาวโคราชเข้างานก็ 7 โมง เลิกช้ากว่าเขา แต่ว่าคันติน่ามีอาหารตอนหลังเลิกงานค่ะ เพราะว่าโรงอาหารเนาะค่ะ ลาวโคราชวันศุกร์ก็แวะซื้อดอกไม้ ไว้รอให้แม่ย่าต้นเป็นต้น ไว้ซื้อดอกไม้จักอีซื้ออีหยัง ลาวโคราชก็เลยมันแพงนะ ลาวโคราชเลือกซื้อต้นคริสต์มาส เพราะว่าแม่ย่าจะมาวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็อีแวะซื้อก็แวะซื้อบ่ได้ เพราะว่ามันมีนัดเลี้ยงฉลองหมู่ คือเขาได้พนักงานบรรจุ มื้อนี้วันเสาร์เลิกงานน้องก็ไปซอยค่ะ เพราะว่าต้องการไปงานเดียวกัน งานไปเลี้ยงฉลองหมู่ได้รับบรรจุ 100% ของพนักงานคอมมูนหรืองานหลวงที่ลาวโคราชเฮ็ดกับนางนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าลาวโคราชเฮ็ดได้แค่ 2 มื้อก็ได้งานอยู่โรงแรม ก็เลยเลือกงานโรงแรมค่ะ ออกจากอันนี้วันอาทิตย์ก็ไปรับแม่ย่าที่สถานีรถไฟ ก็ไปหาหลานน้อยค่ะ ลูกชายคนใหญ่ของพ่อใหญ่ หลานน้อยเห็นลาวโคราชบ่ได้ค่ะ อีแลมานั่งตักแท้แลแบบซี้ล่ะค่ะ แต่ว่านางเพิ่งตื่น นางบ่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเท่าใด ปกตินางจะตื่นเที่ยงกว่าๆ มื้อนี้นางตื่น 5 โมงกว่า ไปหากวนนางปลุกนางตื่นกัน ก็เลยเป็นอาการบ่ค่อยแฮปปี้เท่าใด อันนี้ก็คือแม่ อันนี้ก็คือลูกชายคนใหญ่ของพ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็มีคู่แฝดอยู่อีกตำบลหนึ่ง จะบ่ไกลกันดอกค่ะ นี่แหละค่ะ คือหน้าของแม่ย่า แต่ลาวโคราชแอบถ่าย เพราะว่าบ่ค่อยกล้าถ่ายเพิ่นเนาะค่ะ ออกจากบ้านลูกชายแม่ย่าก็จะพาไปจุดเทียนให้สามีลาวที่โบสถ์ที่เขาฝังศพแล้วค่ะ หลุมฝังศพ ที่โบสถ์ที่เก็บศพหรือหลุมฝังศพอยู่นี่บ่เป็นตาย้านค่ะ ลาวโคราชเข้าไป ลาวโคราชบ่ย้าน สามารถถ่ายคงถ่ายคลิป เพราะว่าลาวโคราชเคยไปถ่ายที่หม่องโรงเรียนทัศนศึกษา ลาวโคราชก็ไปหาถ่ายแบบหลุมศพ ตอนนี้ยังบ่ค่อยมีคนไปจุดเทียนหลาย แม่ย่านั่งย่างรอลูกสะใภ้ ออกจากหลุมศพประมาณนั้นก็จองโต๊ะอาหารดินเนอร์ 5 โมงแลง แวะกินอาหารกับแม่ย่า เราก็ไปส่งลาวที่สถานีรถไฟ ก็เลยก่อนกลับบ้านแวะดื่มคนละสองแก้ว แล้วก็กลับบ้านค่ะ <coughs> ลาวโคราชเจ็บคอ นี่แหละค่ะ ของขวัญที่ลาวหอบมาให้ลาวโคราช มันบ่มีคุณค่า แต่ว่าก็แพงเด้อค่ะ บ่แม่นว่าบ่แพง เพราะว่ามันให้ตีเป็นราคาเงินหรือเป็นคุณค่า แต่เป็นคุณค่าทางด้านจิตใจ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าไอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ หรือว่าอันลูกกระรอกกระแรกอิหยังเนี่ยค่ะ ราคาแพงอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่า 100 200 ค่ะ คันว่าโตใหญ่ก็ประมาณ 400 300 แล้วแต่ แต่ว่าของแม่ย่ามันเป็นของตกทอดตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายพุ้นล่ะ ลาวเก็บไว้เป็นที่ระลึกของลาว นี่ลาวหอบมาให้ลาวโคราช เพราะว่าหยังติ เพราะว่าลูกสะใภ้บ่ฮู้จักการจัดวงจัดบ้านของ คือคนนอร์เวย์ เวลาลาวโคราชไปบ้านแม่ย่าค่ะ ลาวจัดบ้านแบบงามค่ะ จัดบ้านแต่ละเทศกาล หน้าร้อน หน้าหนาว เขาว่าหน้าวันคริสต์มาสลาวก็เตรียมจัดเต็มบ้านลาวค่ะ โตตุ๊กตา โตแซนตงแซนต้า ลาวจัดของลาวแบบเป็นสเต็ปสเต็ป แต่ว่าลาวโคราชพ่อใหญ่นั่น ลาวเป็นลูกชายคนเดียว แม่เฮ็ดให้ทุกอย่าง ส่วนลูกสาว น้องสาวของพ่อใหญ่นั่น ลาวก็เป็นคือแม่ย่าล่ะ เขามักจัดบงจัดบ้าน เขาเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ แต่พ่อใหญ่ลาวเป็นผู้ชายเนาะค่ะ ลาวก็บ่ได้ คอแห้งกินน้ำ อยู่บ้านคือเป็นไข้แล้วขาดงานมื้อเดียวก็ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่ฮู้จักจัดบ้านดอกค่ะ แม่ย่าเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ลาวเลิกกับเมียลาว ลูกชายแฝดมาอยู่นำลาว ก็ลาวโคราชไปอยู่นะ ก็บ่ได้จัดหยัง บ้านฮก จักลาวเคยเอาผ้ามุ้งผ้าม่านเปลี่ยนจักเทื่อ ลาวโคราชอยู่ ลาวโคราชก็ทำความสะอาดบ้านสไตล์คนไทยล่ะค่ะ คนไทยคนอื่นบ่ฮู้ แต่ว่าบ้านลาวโคราช อีทำสะอาดตามนั่นล่ะ ผ้ามงผ้าม่านลาวโคราชก็อยู่อพาร์ตเมนต์นี่ผ้าม่านก็บ่ต้องมี เพราะว่าเขาติดอันนี้ไว้แล้ว ก็เลยนี่ล่ะ แม่ย่าไปแล้วก็นี่ค่ะ จัดผ้าปุ้งผ้าโต๊ะ ลาวซื้อมาให้ใหม่ ลาวโคราชกับปู มื้อนี้ก็หยุดงานก็นี่เลยค่ะ ส้มตำข้าวเหนียวในวันจันทร์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ <coughs> อาทิตย์นี้หยุด 2 มื้อ เพราะว่าแม่ย่า เมื่อวานนี้แม่ย่ามาเยี่ยม ขอหัวหน้าลาวันอาทิตย์กับวันจันทร์ กับมื้อนี้วันจันทร์ค่ะ เพราะว่าแม่ย่าบ่ได้จัดวันคริสต์มาสปีนี้ เราก็เลยบอกลูกชายว่าจะมาหามาเยี่ยม เราเอาของคงของขวัญมาให้ลูกหลานนะคะ เพราะว่าแม่ย่ามีลูกสองคน คือลูกสาวกับลูกชาย ก็คือสามีลาวโคราชเนาะค่ะ แล้วก็หอบของมาให้ลาวโคราช คือแบบเป็นพวกแซนตงแซนต้า เป็นอิหยังซี้นะ เพราะว่าลาวจัดบ้าน เพราะว่าลาวโคราชมาอยู่นี่ ลาวโคราชบ่อยู่สวีเดน กับสามีสวีเดนคนนั้นก็เป็นคนที่แบบบ่มีครอบครัว บ่มีอิหยัง แล้วสามีคนนี้ของลาวโคราชคือลาวมีลูกชายคนเดียว ลาวเฮ็ดหยังให้ลูกชายลาวทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อใหญ่ลาวเลยบ่ได้สนเทศกาลอิหยังซี้นะคะ แล้วลาวโคราชก็บ่รู้ว่าบ้านของฝรั่งเขาจัดแบบบงแบบใดซี้ค่ะ แต่ว่าไปบ้านแม่ย่าที่ใด ลาวโคราชจะตื่นเต้น ลาวจัดบ้านลาวแบบงามอะค่ะ จัดบ้านงาม แล้วก็จัดบ้านแบบเป็นระบบระเบียบ คำว่าหน้าคริสต์มาสลาวเอาของคริสต์มาสมาตั้งบ้านลาวค่ะ เป็นหน้าร้อนลาวก็เอาดอกบงดอกไม้ ลาวจัดแบบเปลี่ยนกระทงเปลี่ยนกระถางทุก ผ้าม่านนี่ที่ไปหาลาวเดือนละครั้งสองครั้ง ลาวจะเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะปูโต๊ะ ลาวโคราชมาอยู่นี่ 3 ปี บ่มีอิหยังเปลี่ยนอิหยังคือกัน ทำสะอาดธรรมดา บ่มีอันนู้นอันนี้ บ่ฮู้เทศกาลอิหยัง เพราะว่าสามีลาวโคราชลาวเป็นคนที่ว่าง่ายเกินค่ะ บ่รู้ว่าอิหยังคือเป็นอิหยัง เพราะว่าแม่ลาวทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าไปหาบ้านแม่ย่านี่คือ แม่ย่าเตรียมให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งแก้วนงแก้วน้ำ กาฟงกาแฟ ลูกกินหมด ลาวก็ไปเติมให้ลูกลาวซี้นะคะ ลาวเฮ็ดให้ทุกอย่างจนแบบความเคยชินของพ่อใหญ่นะคะ แล้วพอลาวมาอยู่กับลูกลาว ลาวก็ปล่อยที่ลาวโคราชมาครั้งแรก ลาวอยู่กับลูกลาวสามคนเนาะค่ะ ว่าแฝดเขาบ่มีครอบครัว เขาบ่อยู่กับแม่เขา เพราะแม่เขาได้สามีใหม่ เขาก็ไปมาอยู่กับพ่อ เพราะว่าพ่อปล่อยสตงสไตล์ มึงจะเน่าปานใดก็เรื่องของมึงซี้นะคะ ลาวโคราชมา ลาวโคราชทำความสะอาด ทำความสะอาดแบบสไตล์เมียคนไทยเนาะค่ะ ก็ทำความสะอาดบ้านธรรมดา แต่บ่ฮู้จะจัดบ้านฝรั่งฝรั่งแบบใด เพราะว่าบ้านลาวโคราชก็กวาดถูเนาะ คือทำความสะอาดบ้านซื่อๆ ซี้นะคะ คือคนไทยน่ะค่ะ คนบ้านลาวโคราชลาวก็เป็นบ้านนอกเนาะค่ะ โทษทีค่ะ หน้าบ่ได้ล้าง เสื้อในบ่ได้ใส่ ก็นั่นล่ะ ก็แม่ย่ามาก็ขนของแบบ มันมีคุณค่าทางใจ เพราะว่าลาวว่าบ้านลาว อันของที่ลาวขนมามันเป็นของแม่ แม่ลาวให้ลาวมาตั้งแต่สมัยที่ลาวแยก จัดบงจัดบ้าน เป็นของปู่ย่าตายาย เป็นคนนู้นคนนี้เอามาให้จั่งซี้นะคะ เป็นวันเทศกาลคริสต์มาส ลาวก็เก็บสะสม แล้วเทศกาลคริสต์มาสลาวก็เอาออกมาโชว์ซี้นะคะ แต่สรุปว่านี่ลาวหอบขนของมาให้แม่ ให้ลาวโคราช ทุกโต ทุกหลายหลายโตค่ะ เพราะว่าหลายอย่างลาวโคราชก็ถืกใจแฮง ผ้าปุงปูโต๊ะนี่ลาวซื้อมาให้ใหม่หมด ก็ภูมิใจค่ะว่าไปบ้านไปเบิ้นลาวซี้ ลาวก็จัดอีหยังให้ซี้นะคะ นี่ลาวโคราชก็เมื่อวานนี่แม่ย่ามาก็ทำความสะอาดบ้าน อยากอายบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าลาวโคราชเฮ็ดงานทั้งเดือนบ่ได้หยุดนะคะ ก็ว่าก็เลยขอหัวหน้าเมื่อวานว่าวันอาทิตย์กับวันจันทร์สั่งขอหยุดเด้อนั่นนะ หัวหน้าเลยบ่ได้โทรตาม ก็นั่นแหละค่ะ นี่ก็มื้อนี้ลาวโคราชก็ตำส้ม ตำส้มตำกินกับตับไก่ทอด เพราะว่าตับไก่ออกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานแม่ย่ามาก็ลาวกลับประมาณ 6 โมง ลาวมาแต่เช้า ช่วงถึงนี่ประมาณเกือบ 5 โมงหรือเที่ยง แล้วก็พาไปบ้าน ก็สามีก็ขับรถไปบ้านลูกชายลาว ไปบ้านหลาน เอาของขวัญไป เอาไปเบิ่งบ้านหลานบ้านหยังซี้นะคะ แล้วก็หลานน้อยนำ แล้วก็ <coughs> ตอนแลงลาวโคราชให้สามีพาแม่ย่าไปกินร้านอาหารนั่นแหละค่ะ ร้านอาหารจองโต๊ะไว้ ก็ดื่มกันนิดหน่อยกับแม่ย่า แล้วก็ไปส่งกัน ไปส่งลาวขึ้นรถไฟ กระเป๋าที่ลาวลากมาค่ะ เขาลากบักรถใส่รถมา บักคันใหญ่ ลากรถที่ว่าคนเฒ่าถือนะคะ แล้วกระเป๋าลากนะคะ ขนของมาให้ลูกสะใภ้ ก็มันเป็นคุณค่าทางใจเนาะค่ะ บ่แม่นคุณค่าแบบเป็นเงินเป็นทอง แต่ว่าถ้าเป็นวันเกิดปีมงปีใหม่ ลาวอีโอนเงินเข้าเว็บให้ลาวโคราชทุกครั้งนะคะ ทุกเดือนทุกปี เอาละค่ะ มาลาวโคราชมารายงานตัว แล้วก็มาบอกเล่ากล่าวเรื่องของแม่ย่า ครอบครัวสามี แล้วก็ตั้งแต่ลาวโคราชมาอยู่กับสามีคนนี้ก็ครอบครัวของลูกของสามีแม่ย่าให้ความอบอุ่นทุกคนค่ะ บ่เคยมาดูถูกเฮา แล้วก็ แต่ว่าครอบครัวของสามีลาวโคราชเพิ่นบ่ออกสื่อค่ะ ลาวถ่ายหยังมาเพิ่น ลาวบ่ว่าดอกค่ะถ่าย แต่ว่า <coughs> ตอนแรกๆ ลาวโคราชมาอยู่สามีใหม่ ลาวโคราช ลูกลาวโคราชก็ถ่ายรูปแล้วลงเฟซบุ๊ก แต่ว่าเพิ่นบอกลูกชายเพิ่นว่าบ่อยากให้ลงเฟซบุ๊กจั่งซี้นะคะ ลาวโคราชบ่ลง ลาวท้องถ่ายคลิปหยังอิหยัง ลาวโคราชก็บ่ค่อยเอาลงในช่องเท่าใด เพราะว่าให้เกียรติเพิ่นเนาะค่ะ มาค่ะ มากินข้าวในวันหยุดกัน อันนี้ก็คือ ตับไก่ทอดใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่หยังซื่อๆ บ่ทุบกระเทียมใส่หรอกค่ะ แล้วก็ตำส้ม ตำส้มบักกอกมันเหลือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพู้น ลาวโคราชซื้อมาหน่วยหนึ่งก็ตำทีละครึ่งลูก ทีละครึ่งซีก กินบ่หมดคนเดียว ก็ขอโตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ นี่ข้าวกี่โมง จะ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวลาวโคราชจะออกไปร้านแขกอีก ไปซื้อมันมาทอด มันทอด ไปสู่พี่น้องที่ทำงานกิน ที่ว่าเขามีน้ำใจ ก็บ่มีหยังตอบแทนให้น้องนุ่งหม่องทำงานเนาะค่ะ นอกจากเฮ็ดแนวกินไปสู่กัน ก็วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ แล้วก็จะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย